สวัสดีครับวันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พาทุกท่านมาอยู่ที่ ทุ่งนาเนาะเพื่อนทุ่งนา ห่างไกลหมู่บ้านเนาะตรงนี้ บรรยากาศในทุ่งนาตอนนี้ข้าวออกรวงเนาะ อยู่ไกลจากแหล่งน้ำชลประทานเนาะตรงนี้ออกรวงทีหลังคนอื่นเนาะ นี่ไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ตรงนี้ข้าวนี่ เพราะว่าน้ำไม่พอบางทีก็ เขาแห้งไปหมดเนาะเพิ่งงอกทีหลังนี่ มีทั้งงอกมีทั้งออกรวงแล้ว <laughs> โอ้ยตรงนี้เนาะเพื่อน เพื่อนชมบรรยากาศทุ่งนาแล้วก็นึกถึง อีสานบ้านเราเนาะ เพื่อนๆที่ไปอยู่ไกลคิดถึงบ้านเนาะ คิดถึงบรรยากาศเดิมๆเนาะที่เราเคยอยู่แถวอีสานแถวบ้านนอกเราเนาะ ทุ่งนาสีเขียวเพื่อนๆมองไป ข้าวกำลังออกรวง สวยงามเนาะเพื่อน เป็นวิวธรรมชาติเนาะ อยู่บ้านเราก็มีความสุขเพื่อน ได้อยู่กับธรรมชาติเนาะ สมัยตอนเราเด็กๆเราก็ไม่ได้ลำบากเพื่อนเหมือนตอนเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ลำบากเนาะต้องทำงาน นี่นึกถึงตอนสมัยก่อนเรามีความสุขมาทุ่งนาก็มาหาปูหาปลาเนาะ สบายๆไม่ได้คิดอะไรมากเหมือนทุกวันนี้เนาะ นี่ ตรงนู้นก็จะเป็นคอกวัวเพื่อนมองไปไกลๆนิดนึงจะเป็นคอกวัวกลางทุ่งนาเนาะ เป็นคอกวัวเดี๋ยวเราซูมให้ดูนิดนึง อาจจะสั่นนิดนึงเพราะว่าไกลเนาะ เป็นคอกวัวกลางทุ่งนาเลยเพื่อนตรงนั้น ภาพบรรยากาศเคยสุขสบายอยู่บ้านนอกเราเนาะ ทุกวันนี้ก็ไปอยู่ไกลเพื่อน นี่ ข้าวออกรวงบ้างแล้วสุกบ้างแล้วนี่ รวงยาวมากเลย อยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้พี่น้องเราแถวชนบทเนาะ แผ่นดินไหวยังไงก็ได้เห็นหน้าตากันเนาะ เห็นพ่อเห็นแม่เราอยู่ที่บ้านเนาะเพื่อน อยู่อีสานเรา เพื่อนๆจะนึกถึงบ้านเนาะเห็นบรรยากาศแบบนี้ โอ้สมัยก่อนเคยหาตกเบ็ดใส่เบ็ดตามทุ่งนานี่ที่ว่างๆข้างๆแบบนี้นี่ ตรงไหนที่ข้าวไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยโอ้ใส่เบ็ดนี่เพื่อนนี่ หาจับปลาตามมุมนามุมอะไรแบบนี้เนาะสมัยก่อนนี่ มีความสุขเนาะเพื่อนได้อยู่บ้าน ได้อยู่แถวอีสานเราแถวชนบทเนาะ พากันเดินเล่น ตามทุ่งนาตามป่า สมัยก่อนตอนยังไม่เป็นผู้ใหญ่ มีความสุขเนาะไม่ได้คิดมากเหมือนทุกวันนี้บางคนก็คิดมากเนาะทุกวันนี้ เราก็เลยอยากให้เพื่อนชมบรรยากาศ แบบเดิมๆที่เราเคยอยู่สมัยก่อนเพื่อนเพื่อนจะ ดูแล้วก็รู้สึกมีความสุขเนาะเห็นบรรยากาศสีเขียวๆเห็นต้นไม้เห็นทุ่งนา แถวๆบ้านเราเนาะ เพื่อนๆจะอยากกลับมาอยู่บ้านนอกเรา แค่มีอยู่มีกิน ก็พอแล้วเพื่อนจะไปหวังอะไรมากเนาะ ไม่ต้องอยากร่ำรวยอะไรเนาะแค่อยาก แค่พอกินพออยู่นี่มีทุ่งนา แบบนี้เนาะ ก็พอแล้วเพื่อน โอ้ยลมพัดเย็นๆเนาะ นี่รวงข้าวพลิ้วไหวไปมาไปมา มองแล้วก็สวยงามเพื่อน มีคนอยู่เถียงนาด้วยเพื่อนตรงนู้นมองไปเห็นไกลๆ เถียงนากลางทุ่งนาเลย ก็มีเนาะ บรรยากาศสบายๆกับวันสบายๆเนาะวันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์ก็ มา หวนคืนอดีตมารำลึกถึงอดีต <laughs> ที่เคยอยู่ทุ่งนาเคยอยู่เถียงนาเนาะ อยู่อีสาน บ้านเราเนาะ ตอนนี้ข้าวก็ออกรวงสุกบ้างแล้วนี่ได้จะได้เกี่ยวแล้วเนาะ ใกล้จะสงกรานต์แล้วเพื่อนนี่จะสิ้นเดือนแล้วนี่วันนี้วันสุดท้ายของเดือนมีนาแล้ว นำภาพบรรยากาศแถวอีสานมาให้เพื่อนได้ดู ก่อนจะสงกรานต์ก่อนจะถึงวันกลับบ้านเพื่อนบางคนก็เริ่มกลับบ้านแล้วเนาะ นี่ บรรยากาศไก่ขัน บรรยากาศอยู่เถียงนาเนาะ โอ้ทำไมช่างมีความสุขแบบนี้เนาะ นี่พี่วิถีคนสุรินทร์ก็มีความสุขเพื่อนๆได้ถ่ายบรรยากาศ ธรรมชาติให้เพื่อนได้ดูเนาะ กินข้าวเช้าเสร็จตื่นเช้า มาก็ถือโทรศัพท์ออกมา เก็บบรรยากาศแถว ทุ่งนาแถวบรรยากาศธรรมชาติเนาะแถวอีสานเราให้เพื่อนได้ดูเนาะ ตอนกลางวันก็กินข้าวบ้างถ้าหิวถ้าไม่หิวก็ไม่ต้องกินเนาะ มีความสุขเพื่อนๆอยู่แบบนี้ อยากไปเมืองก็ไปได้ อยากไปไหนก็ไปได้เนาะ อยู่กับธรรมชาติ วันไหนอยากมาทุ่งนาก็มา เราหวังว่าเพื่อนๆที่ได้ชมคลิปของเราแล้วก็จะมีความสุขเนาะ มีความเพลิดเพลินในการรับชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขออนุญาตลง ขออนุญาตกลับไปก่อนเนาะเพราะว่าทุ่งนานี้ไกลจากบ้านเนาะ ต้องเดินทางกลับอีก ขอให้เพื่อนๆมีความสุขเนาะในวัน กลับบ้านวันสงกรานต์เนาะ เดินทางก็ปลอดภัยทุกคนเด้อเพื่อน ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์เนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุนช่องของเรา เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องของเราได้โดยการ กดปุ่มดูผลิตภัณฑ์แล้วก็สั่งซื้อสินค้า ตรงหน้าคลิปเนาะตรงหน้าช่องของเรา เวลาชมคลิปก็ก็จะขึ้นปุ่มผลิตภัณฑ์ขึ้นมาตรงมุมซ้ายด้านล่างเพื่อนๆก็สามารถกดสั่งซื้อสินค้าและกดดูผลิตภัณฑ์ได้เลยเนาะ โอ้ยสวยจังเลยข้าวเนี่ย ข้าวของคนอื่นแต่เรามองไปก็สวย <laughs> มองไปแล้วมีความสุข